โอเคนะครับ งานแรกก็ได้แล้วนะครับผม มันเป็น งาน rms นะครับ ได้ก็ประมาณ สิบโมงสามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับผม ดูกันนะครับ โอเค ราคาอาหาร หกร้อยสี่สิบ นะครับ ราคาเที่ยวก็ เก้าสิบสอง บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวรอร้านอาหารทำอาหารสักพักนะครับ เดี๋ยวค่อยไปที่ร้านครับ เติมน้ำมันเต็มถังก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ มาคำนวณในทีหลังนะครับ ว่าค่าน้ำมัน ในวันนี้ใช้ อ่า เติมน้ำมันกี่บาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะคิดทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ ที่ใช้ไปแล้วก็ได้มานะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเต็มถังเลยนะครับ ผมเป็นผมจะเติมแก๊สโซฮอล์เก้าห้านะครับ เต็มถังเลยครับ ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ โอเค เต็มถังร้อยยี่สิบ อ่ะ ขอบคุณครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเต็มถังร้อยยี่สิบ เพราะเมื่อวานนี้ผมก็เติมไปแล้วร้อยหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้อาหารแล้วนะครับ อาหารนี้ก็ราคาหกร้อยสี่สิบบาทนะครับ ก็ประมาณเจ็ดกล่อง แล้วก็แถมน้ำอีกประมาณสามขวดนะครับผม ก็ถ้าใส่กล่องก็ เนื่องจากมันไม่มีที่แขวน มันมีที่แขวนอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ผมก็ใส่แบบนี้แล้วก็เอาอะไรที่กั้นให้มัน กันกันมันเคลื่อนนะครับ เวลาที่เราตกหลุม ตกหลุมมันจะได้ไม่ หกเยอะนะครับ โอ้ แรงแรงแรงสุดยอดสุดยอด ก็ อันนี้ผมก็อยู่ที่เส้นสุทธิสารนะครับมันน่าจะเป็นเส้นที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลนะครับ จากร้านอาหารมายังที่อยู่ลูกค้านะครับ ปลายทางผมก็จะไปส่งที่สำนักงานกสิกรไทยนะครับสำนักงานใหญ่เลยนะ แต่ช่วงนี้ก็อินทมาละก็ ติดติดเหงือกเลย <laughs> แต่ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เลาะๆไปนะครับ แต่ใช้รถคันใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับเรื่องการ ซิกแซกอะไรนะครับ สำหรับท่านที่ มีความเคยชินกับการใช้รถคันใหญ่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อันนี้ก็ ขับมาเรื่อยๆนะครับผมนะตาม พี ซี เอ็กซ์ คันนี้ไปนะครับ พี ซี เอ็กซ์ แรงนะครับ <laughs> อืม โอเคนะครับปิดจ็อบนะครับผมงานนี้ประมาณสี่สิบกว่านาทีนะครับสี่สิบห้านาทีสี่สิบหกนาทีนะครับ ก็เดี๋ยว จะไปจุดรับงานดีกว่านะครับผมนะ ก็เนื่องจากอ่า รอนานก็คือรอลูกค้านานนะครับรอประมาณสิบนาทีนะแล้วก็ รอร้านทำอาหารอีกประมาณสิบห้านาทีนะครับ ก็ขับ ขับรถมาก็ รถมันก็ค่อนข้างติดนะครับเส้นอินทมาระนะ มันก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันดีเอ้ยไม่ได้ไปที่ร้าน <laughs> ไปที่จุดรับงานเราดีกว่านะครับผม ขับวนเหมือนวินมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ จริงๆใจจริงว่าจะจอดรับงานแถวแถว อารีนะครับแต่ว่า ก็ ยังไงล่ะรถมันก็ค่อนข้างติดนะครับ ก็ไปที่อยู่ของเราดีกว่าเนาะ ทางนี้เราก็ไม่ค่อยคุ้นเส้นทางแต่มันก็ไม่ได้ขับยากจนเกินไปนะครับแต่มันก็พอได้แต่ว่า เรามันไม่ค่อยรู้ไงว่าร้านไหนเป็นร้านไหนเออ เอาความเคยชินเราดีกว่านะครับ อาจจะขับรถไกลหน่อยนะแต่ว่ามันก็สะดวกต่อเรานะครับแต่มันก็ไม่สะดวกต่อน้ำมัน <laughs> โอเค ก็ ขับไปอีกประมาณ สี่สามสี่กิโลนะครับเดี๋ยวก็ถึงที่อยู่เรา ที่จุดรับงานเรานะครับ เก็บได้แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ ขับมาจอดหลังร้านพอดีเลย เมื่อกี้ขับเลยหน้าร้านมาก็เลยลองอ้อมมาข้างหลังดู มาจอดตรงหลังร้านพอดี <laughs> ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับร้านนี้ เพิ่งเคยเจอ ก็มารับอาหาร หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับผม ก็ถือว่าไกลนะครับ ปกติผมจะรับอยู่แถวๆประมาณไม่เกินกิโล อันนี้ก็ หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับ เพราะเห็นผมเห็นมันเด้งมาก่อนไง ผมก็เลยรีบกด แต่ไม่ได้ดูไงว่าอยู่ตรงไหนนะ โอเค เดี๋ยวไปส่งอาหารนะครับ มาถึงร้านก็ได้อาหารเลยนะครับผม ไม่ต้องรอนานนะครับ ส่งอาหารก็ประมาณ สองกิโลนะครับ สองกิโลเป๊ะเลย โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้มันก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนดีกว่านะครับ <laughs> ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย รู้สึกว่ามันใจมันวิววิวแล้วนะครับผม กินแต่น้ำเปล่านะครับ มันไม่ค่อยมีแรงครับ เดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาวิ่งต่อนะครับ ร้อนไหมครับ ขอบคุณครับอ่าครับ งานนี้ก็ ห้าสิบห้า บาทนะครับ ระยะทางจากร้านไปหาลูกค้าก็ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ งานนี้ก็ใช้เวลานะครับ ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ ในการจบงานปิดจ็อบงานนี้นะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ ร้านนี้นะครับ เก้าสิบ บาทนะครับ สองอย่าง น่าจะอย่างละ สี่สิบห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ร้านนี้เขาโฆษณาว่าถ้าใครขับได้หกรอบนะครับ เขาจะให้กินข้าวร้านนี้ฟรีนะครับ ถ้าท่านใดอยากกินข้าวฟรีก็ <laughs> มารอขับร้านนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้งานร้านนี้ไหม <laughs> ถ้าได้งานร้านนี้หกรอบนะ ได้กินข้าวฟรีนะครับ ผมบอกไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านเขาบอกเลยนะ บอกตรงนี้เขาถาม เขาถามผมว่าวันนี้ได้กี่งานนะ ผมก็บอกว่าได้ ได้สองงาน เฉพาะร้านนี้ได้สองงานนะครับ แล้วเขาก็ อ่า บอก บอกอีกทีว่า ถ้าได้หกงานบอกพี่นะ เดี๋ยวให้กินข้าวฟรีว่ะ โอเคเลยนะครับ ร้านนี้ ผมชอบนะครับ ร้านนี้ ในดวงใจที่หนึ่งเลย <laughs> ทำเร็วด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปส่งอาหารก่อนนะครับผมนะ ไม่น่าจะอยู่ไกลนะครับ แค่ห้าสิบห้าบาทนะครับใกล้ๆ โอเค อันนี้เป็นร้านน้ำนะครับ ชื่อว่าร้านพลอยกาแฟนะครับผม ราคา แปดสิบห้า บาท อืม ไม่รู้เจ้าของร้านไปอยู่ไหน รับออเดอร์แล้วนะครับ จอดขายอย่างนี้เหรอ อ๋อ แล้วถ้ามีออเดอร์เวลาร้านอยู่ข้างนอกล่ะทำไง หรือว่าออกเป็นเวลา
เอ่อออเดอร์ข้างนอก LINE MAN เหรอ
ใช่ <laughs> อ๋อจะไม่รับใช่ไหม โอเคนะครับ ได้อาหารแล้วนะครับ เป็นกาแฟนะครับ โรยคอฟฟี่นะครับ ก็อันเข้มมัดยางนะครับ อันจางก็ ธรรมดาไม่มีมัดยางนะครับ <laughs> โอเค ส่งอาหารกันดีกว่านะครับ จุดหมายปลายทางก็คือศุภาลัยเวลลิงตันนะครับ ศุภาลัยเวลลิงตันนะครับ ระยะทางก็ประมาณ สี่จุดหก กิโลนะครับ โอเค ราคา แปดสิบแปด บาท ก็พอได้อยู่นะครับ ไม่ดูน่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปวิ่งงานเลยด้วยกันนะครับ แต่โทร confirm ลูกค้าก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเวลลิงตันหนึ่งหรือสองนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้แล้วนะครับผม ร้านปลาเล็กสเต็กเฮาส์นะครับ ไปส่งที่แถวแถวสามเสนใน อ่า ราคาก็ประมาณ เก้าสิบสอง บาทนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีว่าราคาเท่าไหร่ อืม ใช่ เก้าสิบสอง บาทนะครับ ไปส่งแถวแถวอ่า อารีนะครับ แถวแถวซอยอารี ส่วนระยะทางเหรอครับ อืม สี่จุดสี่ กิโลนะครับ โอเค ไปเลย โอเคนะครับ อ่า เรามาพูดถึงค่าส่งดีกว่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าค่าส่งใหม่มันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะ แต่มันเหมือนจะปรับให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวต้องลองศึกษา ดูจริงๆนะครับ ลองศึกษาดูก่อนนะว่าค่าส่งมันเท่าไหร่นะครับ ผมก็ ไม่ได้ดูด้วยนะครับ ว่าค่าส่งที่เขาปรับใหม่มันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องศึกษาดูอีกทีนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ดูจากสภาพนะครับ ผมว่าฝนน่าจะตกแล้วนะครับ แถวแถวโซนลาดพร้าวหรือว่าแถวแถวอ่าบางเขนนะครับ ดูจากการ ดูจากฟ้านะครับ ผมมืดครึ้มเลยนะครับ แล้วผมว่าอีกไม่นานไม่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าจะ มาดินแดงนะ <laughs> ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับอาจวันนี้จะลุยฝนเลยครับ ตั้งเป้าไว้สักพันหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ก็ ดูครับดู ไม่มีช่องจริง ไม่รู้จะเบียดยังไง จะเบียดซ้ายมันก็แคบนะครับ เบียดขวารถก็สวนมานะครับ มันเบียดยากนะ เออ เนี่ยนอกจากจะเป็นช่วงระยะแบบนี้นะครับ เนี่ย มันเป็นช่วงรถว่างแล้วก็ต้องเบียดแซงไปอย่างเงี้ย เบียดไปเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ย ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงแยกวัดใจนะครับ ตรงวิลล่าอารีข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็น บี ที เอส อ่า ไม่แน่ใจ บี ที เอส อะไรวะ โอเค เราไปแล้วครับ มีคนเปิดแล้วเราก็ต้องตามครับ อย่าได้รีรอครับ <laughs> โอเค แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมนะ ที่อยู่ของลูกค้าอยู่ไม่ไกลจาก นี่เท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเค ร้านนี้สามรอบแล้วนะครับ เหลืออีกสามรอบนะครับ จะได้กินข้าวฟรี <laughs> ร้านอุดหนุนคนขับนะครับ ให้ข้าวฟรีสำหรับคนที่ วิ่งครบ หกรอบนะครับ เฉพาะร้านนี้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปส่งอาหารนะครับ น่าจะไม่เกินสิบนาทีนะครับผม งานนี้ ผมก็ขอจบคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเหมือนจะมีเหมือนแอปมันจะมีปัญหานะครับ เวลาเปิดแล้วมันต้องรอระยะหรืออีก เหมือนกับ จะบอกไงดีล่ะ มันต้องรอสักระยะนะครับ มันถึงงานจะเด้งแต่ผมเปิดแล้วมันก็ไม่มีเด้งในเขตที่ผมอยู่เลยนะครับ ผมมีแต่เด้งจากไกลๆเลยปทุมวงปทุมวันนะครับ แถวรอบเมืองแถวนู้นนะครับ มันก็ประมาณถ้าไปจริงๆก็ประมาณสิบยี่สิบกิโลผมก็คงไม่ไหวนะ ว่าขอจบคลิปก็เลยนะครับ วันนี้ก็คงได้ไม่ถึงห้าร้อย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้กี่บาทนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ จะมาดูกันว่าได้กี่งานนะครับ คือวันนี้งานมันไม่ค่อยเด้งเลยนะครับผมนะ หรือว่าคนขับเยอะหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ ก็ วันนี้มาดูกันครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ คือเวลาที่ผมเริ่มต้นก็คือประมาณ อ่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ ก็ กี่โมงล่ะ กี่ชั่วโมงล่ะ หกเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงนะ ก็มาดูกันนะครับ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับโอ้โห วันนี้ มันน่าจะเป็นวันที่ขับแย่ที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ขับมานะ เพราะว่างานมันไม่ค่อยเด้งด้วยแล้วก็ค่ารอบดูเหมือนว่ามันจะน้อยลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ค่าเที่ยวอ่ะเดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกทีนะครับ ว่ามันได้ลดลงหรือว่ามันได้เยอะขึ้นนะครับ หรือว่ามันได้ตามระยะทาง ความจริงนะครับอันนี้ก็ต้องลองไปศึกษาดู แต่วันนี้ถือว่ามันเป็นวันที่ยากมากนะครับสำหรับผมนะ ก็ปกติผมก็ขับไป ราวๆงานละ สามสี่ กิโลนะครับ แต่วันนี้ขับไปทั่วเลยนะครับขับไป จากดินแดงไปสามเสนนอกนะครับ ไปสุขุมวิทไปโอ้ไปทั่วเลยนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าค่าเที่ยวมันน้อยลงกว่าเดิมนะ ก็วันนี้ก็แอปเหมือนมันจะมีปัญหาด้วยนะครับแอปล่าสุดก็คือที่ผมอัพนะครับตัวล่าสุดเลยนะครับ เวอร์ชั่นแปดห้าสามนะครับเวอร์ชันล่าสุดเลยที่ให้ที่ให้อัพเมื่อเช้านี้เลยนะครับ ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ เหมือนว่าเปิดมาเปิด เปิดแอปมาปุ๊บนะครับงานมันจะเด้งเอ้ยงานมันจะไม่เด้งนะครับงานงานมันจะไม่เด้ง งาน ต้องรออีกสักพักระยะ สักพักหนึ่งนะครับ งานมันถึงเด้งนะแล้วบางทีอ่ะ เราอยู่กับเพื่อนใช่ไหมสามสี่คนนะ เครื่องนึงเด้งอีกเครื่องนึงไม่เด้งอย่างนี้นะครับ เปิดเขตเดียวกันอะไรเดียวกันหมด เครื่องนึงเด้งอีกเครื่องนึงไม่เด้งนะครับ แล้วก็ ยังไงอีกล่ะ เด้งแต่เขตอื่นเขตเราไม่เด้งอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเขาจ่ายงานกันยังไงเขาเปลี่ยนแปลงการจ่ายงานยังไงนะไม่แน่ใจนะ อันนี้ ก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่แย่ที่สุดแล้วนะครับน่าจะได้ไม่ถึงหกเจ็ดร้อยนะเดี๋ยวจะมาคำนวณอีกทีนะครับ หาค่าน้ำมันด้วยเออ ลืมไปเลยต้องเติมน้ำมันนี่หว่าเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ หกหกหก <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ก็สรุปนะครับวันนี้เติมน้ำมันไปห้าสิบบาทนะครับ